สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทย วันนี้กับดิฉันชลรัศมีงาทวีสุขค่ะ วันนี้ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงวันนี้นะคะ ยี่สิบ วันที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคอสช.ได้เข้ามาดูแลบริหารประเทศ และก็มีการแบ่งโครงสร้างการทำงานนะคะ ออกเป็น สาม ฝ่ายหลักๆด้วยกัน นั่นก็คือฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายเศรษฐกิจ และฝ่ายสังคมจิตวิทยาค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะได้ติดตามรับฟังนะคะ สรุปภาพรวมการเดินหน้าของฝ่ายความมั่นคง ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ กระทรวงหลัก คือกระทรวงกลาโหม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านปลัดทั้ง สี่ กระทรวงแล้วนะคะ ต้องขอกราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ที่จะได้เรียนถามค่ะท่านรักษาการปลัดกระทรวงกลาโหม ถึงแนวทางคืนความสุขให้กับประเทศไทย บนวิถีความปรองดองได้เดินหน้าอะไรบ้างคะ
ผมขออนุญาตแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับ ในส่วนแรกก็เป็นการใช้กำลังทหารร่วมกับตำรวจ และก็เจ้าที่บ้านเมือง ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย ซึ่งในขณะนี้ก็บรรยากาศทั่วไปเป็นด้วยความเรียบร้อยทั่วทั้งประเทศนะครับ ในส่วนที่สองก็เป็นการปรองดองสมานฉันท์ โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรก็จะเป็นหน่วยหลักในการดำเนินการ ก็จะประกอบกำลังด้วยพลเรือนตำรวจทหาร มีท่านผู้ว่าการจังหวัดฐานะผอ.จังหวัดเป็นผู้ดำเนินการนะครับ ทางฝ่ายทหารก็จะเป็นผู้ให้การสนับสนุนในการอำนวยความสะดวกและก็สังเกตการ ให้ทุกกลุ่มทุกฝ่าย ในพื้นที่ตั้งแต่ระดับหมู่บ้านนะครับ ครอบครัวหมู่บ้านแล้วก็ตำบลอำเภอจังหวัดได้มีการพูดคุยกันสร้างบรรยากาศของ ความรักความสามัคคี แล้วก็ช่วยกันคิดอ่าน อะไรที่จะสร้างชาติบ้านเมืองเราไปข้างหน้านะครับ ในส่วนที่สามก็เป็นเรื่องของ การจัดเตรียมการปฏิรูป โดยการรับฟังความเห็นจากพี่น้องประชาชน เราเริ่มโดยการรวบรวมข้อมูลที่มีอยู่แล้วในขณะนี้ได้ผลงานมากว่า สองร้อย เรื่องที่เกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็มีนักวิชาการนักวิจัยทั้งหลายก็สังเคราะห์ข้อมูลเพื่อกำหนดหัวข้อเป็นประเด็นสำคัญในการปฏิรูป จากนั้นเราก็ทำการรับฟังเห็นจากจากกลุ่มต่างๆ
ค่ะ
โดยเชิญมาประชุมกลุ่มย่อยเป็นโฟกัสกลุ่มนะครับ ก็เมื่อได้ข้อมูลเรียบร้อยเราก็จะ เปิดเวทีสาธารณะ ประมาณเดือนกรกฎาคมนี้สักสองครั้ง ก็จะได้ข้อสรุปจากความเห็นของทุกคน เราเสนอท่านหัวหน้าคสช.เพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไป
อืม
ก็เน้นว่าในการดำเนินการครั้งนี้เราเป็นผู้อำนวยความสะดวก
ค่ะ
ให้ทุกฝ่ายได้พูดจากัน แล้วก็สรุปสาระประเด็น โดยเราไม่ได้เป็นคนชี้ถูกชี้ผิด
ค่ะ
นะครับ เป็นเรื่องที่จะคืนความสุขให้กับ พี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนในอนาคตเมื่อชาติบ้านเมืองเรามีความสงบเรียบร้อยครับ
ค่ะ จากสิ่งต่างๆที่ท่านปลัดได้พูดถึงนะคะว่าดำเนินการอะไรไปบ้าง มีอะไรที่เป็นรูปธรรมได้เห็นว่าความสุขของคนไทยกลับมาจากการดำเนินงานของเราคะ
ก็วิถีชีวิตประชาชนในปัจจุบันนี้จะเห็นว่าการสัญจรไปมาการเที่ยว การ
ออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ
บันเทิงต่างๆใช้ชีวิตปกติก็ปกติเหมือนเดิมนะครับขณะเดียวกันทุกฝ่ายที่ไม่ค่อยได้พูดจากันก็กลับมาพูดจากันมากขึ้น แล้วก็ทุกฝ่ายก็ยอมรับแล้วว่าบ้านเมืองเรามีปัญหา พร้อมจะจับมือร่วมกันไปสู่อนาคต
ค่ะ
แล้วจากที่ผมทำเรื่องการเตรียมการปฏิรูปได้รับการตอบสนองอย่างดีมากโทรศัพท์ดังทั้งวัน
อืม
ตั้งแต่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงทุกคนก็จะพูดคุยกันเสนอแนะ ทางออกให้กับประเทศชาติในมุมมองของแต่ละคนครับ
ค่ะ
เว็บไซต์ก็มีเข้ามาจำนวนมาก ในขณะนี้ก็ทำงานกันอย่างหนักเพื่อที่จะ ทำให้บ้านเมืองเรา ดีขึ้นครับ
ค่ะมีการเปิดโอกาสที่จะให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็นหรือมีข้อเสนอแนะด้วยไหมคะ
เมื่อเราสังเคราะห์ได้ข้อมูลเรียบร้อยมีกรอบที่มีแนวทางมากพอสมควรก็จะเปิดเวทีสาธารณะ
ค่ะ
ในเดือนกรกฎาคมนั้นในส่วนกลางก็จะเปิด ในส่วนพื้นที่ก็จะส่งหัวข้อชุดข้อความเดียวกันลงไปทางกระทรวงมหาดไทยลงไปถึง
อืม
ตำบลหมู่บ้านด้วยครับ
ค่ะนั่นก็เป็นโอกาสที่ประชาชนเองนะคะจะได้ร่วมเดินหน้าประเทศไทยไปด้วยนะคะมาถึงในส่วนของกระทรวงมหาดไทยค่ะท่านปลัดคะวันนี้เองค่ะเราได้เดินหน้าอะไรไปบ้างคะ
ครับ ในส่วนที่จะเดินหน้าไปสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยก็มี ภารกิจที่เรามุ่งมั่นจะทำอยู่สี่ด้านด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็ เรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในเราก็จะทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารหรือส่วนราชการอื่นแล้วก็พี่น้องประชาชนในการที่จะไม่ให้คนละเมิดกฎหมายให้ดูสังคมเนี่ยมีความสงบสุขเช่นในเรื่องของสถานบริการที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องการพนันแหล่งอบายมุขต่างๆหรือแม้แต่การดูแลเรื่องรับ ที่จะคืนอาวุธสงครามหรือลูกระเบิดที่ใช้ในการสงครามก็เป็นการทำงานร่วมกันอันนี้ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความสบายใจในเรื่องที่ไม่มีใครมาละเมิดกฎหมายนะครับเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเมื่อกี้ท่านสุรศักดิ์ได้กล่าวไปแล้วก็คือเรื่องปรองดองสมานฉันท์ในขณะนี้บรรยากาศในทั่วประเทศเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยทุกฝ่ายก็ร่วมมือกันทุกคนอยากเห็นประเทศไทยนี่เดินไปข้างหน้าได้ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนอกจากทำงานกับศูนย์ระดับชาติเพื่อการปฏิรูปนะปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปแล้วเราก็ทำงานร่วมกับกรมนกรมนภาคทุกภาคส่วนแล้วในส่วนที่ลงไปถึง จังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านและองค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นเราก็จะมีกิจกรรมซึ่งพิจารณาแล้วแต่กลุ่มเป้าหมายแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละพื้นที่นะครับกิจกรรมก็จะมีหลากหลายเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้หันหน้าเข้ามาหากันเกิดสันติสุขมีความ รักความสามัคคีกัน แล้วก็เราจะรับข้อมูลต่างๆเหล่านั้นที่พี่น้องประชาชนอาจจะมีข้อคิดเห็นเนี่ยเสนอย้อนกลับมามาสู่เพื่อการปฏิรูปไปอีกทางหนึ่งด้วย
ค่ะ อืม
เมื่อมีสองเรื่องนี้แล้วก็เป็นการสร้างภาวะบรรยากาศที่ดีนะครับ
อืม
สังคมไทยก็จะสงบสุขเราก็จะไปดูเรื่องการเตรียมพร้อมในเรื่องอื่นเช่นการดูแลปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องพี่น้องประชาชนในระยะต่อไปนี้เช่นมันอาจจะมีฝนฟ้าตกมีอุทกภัยหรือเรื่องอื่นๆหรือพืชผลการเกษตรเนี่ยยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับเราก็จะเข้าไปเตรียมพร้อมในเรื่องต่างๆเหล่านี้ร่วมกับทุกภาคส่วนหรือการพัฒนาแหล่งน้ำ
ค่ะ
ทุกอย่างนี้เป็นประโยชน์เพื่อประชาชน
อืม
ดูแลความเดือดร้อนเฉพาะหน้าอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันก็คือพี่น้องประชาชนจะมีความสุขได้เขาควรจะมีรายได้มีการหมุนเวียนเศรษฐกิจในทุกจังหวัดทุกพื้นที่ทุกตำบลงานหลายๆอย่างของมหาดไทยนั้นทำเพื่อประชาชนทั้งสิ้นเช่น เรื่องโอท็อปเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ ผู้ประกอบการโอท็อปทั้งหลายในประเทศไทยเนี่ยก็ดีใจกันมากที่ทางคสช.ได้เปิดโอกาสให้มีการจัดงานโอท็อปที่ผ่านมาก็ได้กำไรเกือบพันล้านนะครับเงินก็จะกระจายออกไป
ค่ะ
เราก็จะเร่งรัดให้ในส่วนของราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคท้องถิ่นหรือส่วนงานต่างๆเนี่ยให้เร่งรัด การทำงานตามที่งบประมาณที่มีอยู่แล้วเพื่อให้เงินนี้กระจายไปอีกทางหนึ่งด้วยครับ
ค่ะ คือวันนี้มหาดไทยเดินเครื่องได้เต็มสูบนะคะก่อนหน้านี้ประชาชนเองอาจจะไม่สามารถรับบริการบางอย่างได้ด้วยข้อจำกัดด้วยอุปสรรคแต่วันนี้ไม่มีแล้วสามารถจะรับบริการนะคะจากหน่วยงานต่างๆได้อย่างเต็มที่ค่ะจากในประเทศไปดูต่างประเทศบ้างค่ะท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศคะวันนี้เราเดินหน้าที่จะบอกกับต่างชาติอย่างไรบ้างคะ
ครับในในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ยี่สิบ วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็ข้างหน้านะครับ สิ่งที่เราต้องทำ เร่งทำนะครับก็คือเรื่องของการชี้แจง ทำความเข้าใจและสร้างความเชื่อมั่นครับ ซึ่ง เราก็ทำในทุกช่องทางนะครับ ทุกโอกาสและทุกกลไกที่เรามีอยู่ ที่สำคัญก็คือในในส่วนของสถานทูตของเรานะครับสถานกงสุลใหญ่ของเราทุกแห่ง
ค่ะ
แปดสิบ กว่าแห่งเนี่ยเราก็ได้สั่งการให้ทำการชี้แจงอย่างเต็มที่ครับ มีการอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะครับว่าพัฒนาการล่าสุดเป็นยังไง ไม่ใช่เพียงแต่ชี้แจงเผยแพร่ข้อมูลทั่วไปนะครับต้องเข้าถึงผู้กำหนดนโยบาย
ค่ะ
รัฐบาลเอกชน สื่อมวลชนนะครับ
อืม
ที่ในส่วนของผมเองก็ มีการเดินทางไปเยือนหลายประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาศัยการเข้าประชุมในโอกาสต่างๆเพื่อชี้แจงให้ต่างประเทศได้เข้าใจและก็มีความมั่นใจโดยเฉพาะแนวทางที่เรากำลังดำเนินข้างหน้านะครับเป็นไปอย่างไรบ้าง แล้ว เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็วันนี้เราก็มีการเชิญเอกทูตของเรากงสุลใหญ่ของเรา
ค่ะ
ยี่สิบ กว่า แห่งนะครับมาคุยกันมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับมาซักซ้อมแนวทางการชี้แจงนะครับ แล้ววันนี้ก็ท่านทูตท่านกงสุลใหญ่ทั้งหลายก็ได้มีโอกาสเจอกับท่านประธานคสชและรองประธานคสชนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับเราจะดูว่าเราจะปรับปรุงการชี้แจงของเรา
ค่ะ
อย่างได้อย่างไรบ้างนะครับให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
นี่ในส่วนของของการชี้แจงเนี่ย คิดว่าสิ่งที่เราพยายามเน้นอยู่ขณะนี้คือไม่ใช่ชี้แจงว่าเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่พยายามให้เขามองไปข้างหน้านะครับว่าขณะนี้เรามีแผนการที่ชัดเจนสามขั้นตอนนะครับเราจะกลับสู่ประชาธิปไตยอย่างไรนะครับเรามีขั้นตอนของการสร้างการปรองดองการปฏิรูปประเทศนะครับอย่างไรบ้างนะครับขอให้เขามีความ
ค่ะ
มั่นใจ และสิ่งที่ผมพยายามเน้นพิเศษก็คือว่า เขาควรจะอยู่กับเรานะครับเพราะประเทศไทยเราไม่ได้หายไปจากไหนนะครับเราก็เป็นประเทศที่มีความสำคัญในภูมิภาคเราเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจอันดับสองของของอาเซียนนะครับเขามีผลประโยชน์อยู่กับเราเขามีผลประโยชน์กับความสัมพันธ์ที่มีกับประเทศไทยนะครับก็ขอให้เขาคำนึงถึงผลประโยชน์ระยะยาวของเขาด้วย
ค่ะ
ถ้าล่าสุดที่ผมไปประชุมมาที่ที่ย่างกุ้งนะครับเป็นการประชุมของอาเซียนเองแล้วก็เป็นการประชุมอาเซียนกับผู้เจรจาเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ใช้โอกาสทั้งในที่ประชุมนะครับแล้วก็ระหว่างการประชุมเพื่อพบปะกับผู้แทนของประเทศต่างๆนะครับ ซึ่ง จากที่เขาแสดงท่าทีในในการประชุมเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าเขามีความเข้าใจมากขึ้นนะครับเขายังเขายังถือว่าประเทศไทยเป็นมิตรประเทศที่สำคัญมีบทบาทที่สำคัญนะครับขณะนี้เขามีความคาดหวังนะครับเขา
ค่ะ
คาดหวังว่าประเทศไทยเนี่ยจะกลับสู่ความเป็นประชาธิปไตยโดยเร็ว
ค่ะ
นะครับแล้วเขาพร้อมที่จะสนับสนุนประเทศไทยในเส้นทางที่เรากำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้นะครับ
อืม
ที่ความเชื่อมั่นที่สำคัญอีกอีกด้านหนึ่งคือความเชื่อมั่นของภาคเอกชน ครับเพราะว่าการค้าการลงทุนจากต่างประเทศก็มีความสำคัญต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยนะครับผมคิดว่าภาคเอกชนตอนนี้เขาเขามีความมั่นใจนะครับโดยเฉพาะนโยบายของรัฐบาลนะครับการที่มีการตั้งบอร์ดของ
ค่ะ
บี โอ ไอ ก็ดีเนี่ยจะทำให้โครงการทั้งหลายขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้นะครับก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้มีการลงทุนจากต่างประเทศนะครับ ความเชื่อมั่นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือ ความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาประเทศไทยครับปีละยี่สิบกว่าล้านคนเนี่ย
ค่ะ
ก็การชี้แจงที่เราได้ทำออกไปนี่ก็ทำให้รัฐบาลต่างๆผ่อนคลายคำเตือน ที่เขาออกประกาศมานักท่องเที่ยวของเขานะครับเขาเชื่อว่า นักท่องเที่ยวก็คงจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับแล้วอาจจะมากขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม ค่ะ
ประการสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นของคนไทย ในในต่างประเทศนะครับก็เราก็ต้องการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นในชุมชนคนไทยในต่างประเทศ ตรงนี้ก็เป็นนโยบายที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่ทางกระทรวงได้กำชับให้สถานทูตสถานกงสุลใหญ่ทั้งหลายนะครับได้ได้ ออกไปชี้แจงกับชุมชนชาวไทยนะครับเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่น
ค่ะ
แล้วก็ส่งเสริมบรรยากาศของการปรองดองกัน
อืมค่ะสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่าบางประเทศที่เคยมีแถลงการณ์ก็ไม่มีการออกแถลงการณ์เพิ่มเติมนั่นก็คือเขาเข้าใจในสถานการณ์แล้วก็บริบทของประเทศไทยจากการชี้แจงของกระทรวงการต่างประเทศมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็เขาได้รับข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเขาก็ทราบถึงพัฒนาการล่าสุดต่างๆก็ทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะมาถึงในส่วนของกระทรวง ไอ ซี ที ค่ะในห้วงเวลาที่ผ่านมาได้ดำเนินการอะไรบ้างและคืนความสุขอะไรให้กับประชาชนคนไทยบ้างคะ
ครับก็สิ่งแรกก็คือ เมื่อความสงบเรียบร้อยกลับคืนสู่สังคมนะครับกระทรวง ไอ ซี ที ที่เคยไม่สามารถเข้าไปทำงานได้เนี่ยก็สามารถเข้าไปทำงานตามภารกิจได้นะครับงานในหน้าที่ก็สามารถเดินได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เราได้มีการสร้างนะครับ ช่องทางในการที่ สื่อสารกับประชาชนเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์นะครับร้อยใจเข้ามาสู่การ สามัคคีในสังคมนะครับโดยการเปิดช่องทางหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งสี่ตัวนะครับที่ประชาชนเนี่ยจะเข้ามาสอบถามปัญหาข้อมูลข่าวสารกับทางราชการได้นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้ามาเสนอแนะนะครับ แนวทางในการปรองดองนะครับการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสันติสุขนะครับ แล้วก็ช่องทางที่สามก็เป็นเรื่องของการ บอกข้อมูลข่าวสารนะครับข้อ เบาะแสนะครับที่จะต้องมีการสร้างสรรค์สังคมให้เกิดสันติสุขมากยิ่งขึ้นนะครับและสุดท้ายก็เป็นเรื่องขอความช่วยเหลือกับทางราชการซึ่งศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเนี่ยนะหนึ่งสี่ตัวเนี่ยจะเชื่อมโยงนะครับไปยังส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหาในการขอความช่วยเหลือนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเราเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ถ้าหากสายเนี่ยนะครับยังไม่ว่างเราก็สามารถที่จะ record voicemail ไว้ได้นะอย่างตลอดเวลานะครับและที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือท่านสามารถที่จะส่งเป็นแฟกซ์ก็ได้นะครับโทรสารหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับหรือเข้าไปยังเว็บไซต์นะครับที่เป็นเว็บไซต์เรียกว่า จี ซี ซี นะครับ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับอันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่ท่านเข้าไป ติดต่อได้แล้วก็สามารถที่จะสื่อสารถึง
ค่ะ
ศูนย์นี้ได้นะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีอีเมลครับอีเมลก็คือ contact นะฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะ
อืม
at gc dot go dot th อันนี้ก็จะเป็นช่องทางที่เราสร้างความสมานฉันท์นะครับเป็นสื่อในการที่จะปรองดองให้กับสังคมไทยได้ครับ
ค่ะนะคะก็เรียกว่ามีหลากหลายช่องทางที่จะให้คนไทยนั้นร่วมเดินหน้าประเทศไทยไปด้วยกันนะคะ วันนี้ได้รับฟังนะคะภาพรวมค่ะสรุปจากทั้งสี่กระทรวงนะคะด้วยเวลาจำกัดแต่ละท่านก็ได้บอกถึงงานที่ได้ดำเนินการที่ผ่านมาและที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะ ซึ่งหลังจากนี้เดินหน้าประเทศไทยค่ะ ก็คงจะได้มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับท่านปลัดแต่ละกระทรวงในรายละเอียดอีกครั้งด้วยนะคะ อย่างน้อยที่สุดนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้เราได้เห็นความพยายามนะคะของทุกภาคส่วนค่ะภายใต้การทำงานนะคะของคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่จะคืนความสุขให้กับประเทศไทยบนวิถีความปรองดองนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างมากนะคะค่ะและกลับมาพบกับเดินหน้าประเทศไทยได้ใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีทุกวันค่ะวันนี้ดิฉันชลรัศมีงาทวีสุขพร้อมทั้งท่านปลัดทั้งสี่กระทรวงลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ